เคยเจอไหม เวลามีใครสักคนด่าเราแรงๆ ใส่คำพูดที่ทำร้ายจิตใจสุดๆ จนแทบอยากโต้กลับ ในสมัยพุทธกาล มีพระเถระผู้สงบรูปหนึ่งชื่อว่าพระสังกิจจเถระ วันหนึ่ง มีชาวบ้านเข้าใจผิด คิดว่าท่านเป็นคนชั่ว จึงด่าเสียๆ หายๆ ต่อหน้าฝูงชน คำพูดนั้นรุนแรง เจ็บแสบ จนคนที่ได้ยินยังรู้สึกโกรธแทน แต่พระสังกิจจเถระกลับนั่งสงบเงียบ ไม่ตอบโต้แม้แต่คำเดียว ผู้คนที่อยู่ตรงนั้นก็ยิ่งงง จึงถามขึ้นว่า ทำไมท่านไม่โกรธ ไม่เถียง ไม่ด่ากลับ พระเถระจึงยิ้มเบาๆ แล้วกล่าวว่า ถ้ามีคนเอาของขวัญมาให้ แต่เราไม่รับ ของนั้นก็จะกลับไปหาผู้ให้ คำด่าก็เช่นกัน ถ้าเราไม่รับ มันก็ย้อนกลับไปหาคนพูด ไม่ทำให้ใจเรามัวหมองเลย และตั้งแต่นั้นหลายคนที่เคยเกลียดกลับเลื่อมใส เพราะได้เห็นด้วยตาว่า ความสงบคือชัยชนะที่แท้จริง อยากรู้เรื่องราวธรรมะที่ทั้งเข้มข้นและให้ข้อคิดลึกซึ้งอีก กดติดตาม แล้วพบกันในตำนานหน้า